สวัสดีครับชาวชิบเลียนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน FF7ec นะ วันนี้มีอัปเดต เยอะเลย เยอะมาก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  อย่างแรกคือมี summon ใหม่ฮะ คือบาหมุดนี่ ไปดูบาหมุดกัน นี่ สำหรับใครที่ อยากได้บาหมุดอย่าลืมมากด buy ตรงนี้นะครับ เพราะว่า มันต้องทำ quest เนาะแล้วก็ Mega Flare นี่สตาร์ทที่ 3,500 นะครับ คือแรงมากคือตัวอื่นเนี่ยอยู่ที่ 2,200 อย่างเงี้ยอันนี้คือเลเวล1ด้วยนะแล้วก็แต่ว่าโอเคมัน cast นานกว่าคนอื่นเขา2เท่าอ่ะ มันก็ แรงนะแล้วก็ประเด็นก็คือว่าเป็น magic อย่างเดียวนะครับอันอื่นมันเป็นได้ทั้ง physic และ magic อะไรเงี้ย ก็ลองดูนะสำหรับบาฮามุดแต่ว่า ไม่ต้องรีบเล่นก็ได้นะครับ quest ของบาฮามุดเนี่ยอยู่ใน summon ตรงนี้นะ นี่ครับ นี่ครับมีอาวุธ ที่ฟ้านะครับ นี่แล้วก็อาวุธแมทบวก magic attack อันนี้บวก Defense HP นะครับ ก็คือเป็น magic non element หมดเลยนะครับสวยดีอยู่นะดาบของแมทอยู่นี่ ก็โอเคแล้วก็ได้นี่ด้วยนะได้ sigil เป็นข้าวหลามตัดด้วยซึ่งเป็นอาวุธที่ดีนะครับแต่ว่าเนี่ยมันยากนะ ดูดิ ไม่ได้ง่ายเลย <laughs> แปลว่ามันใส่ summon EX มาปะอ๋อไม่ได้ใส่โอเคนั่นแหละครับก็อย่าลืมฟาร์มอันถัดไปก็คือ story มี Crisis Core มาเพิ่มนะครับนี่ ในเรื่องของ Zack มาต่อ นี่ ก็ไปบ้านเจเนซิสนะครับในเรื่องช่วงนั้น แล้วก็จะมี dungeon ใหม่ด้วยเพราะว่ามีในเรื่องใหม่เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือปลด cap level แล้วตอนนี้นะครับเป็นเลเวล65ซึ่งมันมาเร็วเกินไปนะฮะในความคิดผม ก็แต่ว่าเลเวล65เนี่ยกิ่งมันสั้นนะครับมันบวกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็โอเค แล้วก็ยังไม่มีไปต่อตอนนี้นะครับสุดอยู่ที่65ตอนนี้ ถ้ามันจะ cap ที่65แล้วก็จะอยู่ไปอีกสักพักหนึ่งก็โอเคมั้งแต่ว่าอัปเดตก็ยังไม่รู้ว่ายังไง แต่ถ้ามันตัน65แบบถาวรจะดีมากเลยนะโอเคอันถัดไปก็มีกาชามาใหม่ด้วย กาชามาใหม่เป็นชุด Zack นะนี่ชุด Zack ก็ เป็นชุดคริสต์มาสนะครับก็เลยสีขาวแดงเนาะ เป็น skill เหมือนกับทิฟ้ากับคาวกับพวกของ AF9 คือ HP กับ Physics Ability Pot นะจริงๆชุดพวกนี้เมื่อก่อนเคยมองว่าไม่ดีแต่จริงๆแล้วก็ถ้าใครเล่น Zack เป็น main แล้วมีของ Zack เยอะการมีมันก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่า เวลาเอา Zack ออกไปเล่นนอกท่าที่ไม่ใช่ท่าที่เล่นท่าแบบเป็น physic damage หรืออะไรก็ตามหรือไปเล่นกับธาตุอื่นเงี้ยที่มันตี physic อ่ะ มันก็จะบวกแรงอยู่นะครับแล้วก็ดาบก็เป็นหนึ่งในดาบที่มาใหม่แล้วโกงนะ ก็คือบวก Physical Ability pot เหมือนกัน บวก HP เหมือนกัน แต่ว่า คือมันลด 2 อย่าง คือมันลด Magic Attack นะครับ แล้วก็ลด Physics Defense นะ ก็คือถ้าเกิด HP ของ Zack มากกว่า 50%จะแถมลด Physics Defense pot mid ให้ด้วย แล้วก็ Magic Attack pot mid ด้วย แต่ว่าถ้าเกิด 6 ดาวเนี่ยก็คือจะสามารถตบเป็น high ได้ถ้าตีซ้ำนะครับ ซึ่งมันดีนะ เออ มันเป็นของที่ดีมาก ๆ เลยแหละ แต่ว่า เนื่องจากว่าตอนนี้ Data Mine มีรูปจัฟฟี่มาแล้วนะ เออ ก็เราก็รอยูฟี่ดีกว่า เออ ส่วน คือถ้าไม่ได้อยากได้ชุดอะอาวุธก็รอ wish เอานะครับ ยังไงก็ไม่ limited อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าไม่ใช่ limited แล้วก็มีดาบแมทมาด้วยนะครับ ดาบแมทเป็น ดาบแมทดูไง ดูตรงนี้แล้วกัน ดาบของแมทคือนี้ <coughs> นี่ ดาบของแมทก็คือ buff physical attack high นะครับ ซึ่งมันซ้ำกับของเกรนนะ แล้วก็มี heal ด้วยแต่ heal เบามากนะ ก็เป็น regen นั่นแหละ แล้วก็บวก heal กับหมวก Magic Defense ก็เหมือนเป็นของแถมมากกว่านี้ <coughs> ส่วนตัวมองว่าเฉยๆ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้เป็นเคียวออเหมือนกัน แต่ว่าเคียวออก็เบาๆนะครับ ประมาณนั้นไปดูของดาบของ Zack หน่อย ดูลูกนี้หน่อย <coughs> อ๋อ มีเคียวออมาให้ด้วย ซึ่งให้มาทำไมก็ไม่รู้ด้วยเนาะ แต่ก็ <coughs> เผื่อไว้ซับ heal นะ ช่วงนี้เขาคิดอาวุธ heal ออยู่ ก็เขาก็คงจะมาครบทุกตัวนะครับ อัปเดตก็จะมีประมาณนี้ มีmission นะครับ ซึ่งแจกตั๋วทั้งหมด 150 ใบ อันนี้นะ นี่ ก็คือแจกตั๋วทุกคน 150 ใบ ก็คือเอาไปเล่น เอาไปเล่นคนละหนึ่งครั้ง แล้วก็ใช้ stamina นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาจั่วกันตรงนี้160จั่ว <coughs> มี daily วันละ10จั่วด้วย นี่ รวมทั้งหมด ticket ที่ผมมีก็อีก150ใบ ก็รวมกันเป็นทั้งหมด160จั่วในคลิปนี้นะครับสำหรับอัปเดตก็ประมาณนี้นะ ส่วนอันนี้เป็นตู้เสียตังค์นะครับ การันตี4ดาวทุกชิ้น และได้5ดาว1ชิ้นนะครับ ก็ไม่ค่อยดีนะครับ เก็บเพชรไว้ดีกว่า ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็เรื่องเลเวลก็65ก็65นะครับ <laughs> เออ ไม่ต้องรีบก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรมากในความคิดผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปจั่วกาชากันดีกว่า ตั้ง160จั่วเนี่ย เยอะไม่ใช่เล่น เปลี่ยนเพลงด้วย นี่ เราก็จะมากับเพลง Battle on the Big Bit ของเราเหมือนเดิม โอเค ไปเลย <coughs> เอาละ ขอให้ได้ดีๆ เป็นตั๋วแยกตัว10ตัว10ใบ10ตัวนะ ตัวละ10ใบ แล้วก็ นั่นแหละ แล้วก็อย่าลืมว่าเรามีกลุ่ม FF7EC ด้วย นี่ อ้าว ค้าง ออกไปข้างนอกปุ๊บค้างเลย เดี๋ยวจั่วให้เสร็จก่อนรอบนึงเอาให้ดูแล้วกัน ก็เป็นกลุ่มที่มี ไม่ต้องก็ได้เป็นกลุ่มที่มี แชทนะมี community ผมคอยอัปเดตข่าวสารให้ เอื้อแลกไปแล้วหนึ่ง <laughs> นั่นแหละครับ <laughs> โอ้โห <laughs> ผมรู้สึกว่าเพลงมันดังไปนิดนึงเสียงเอฟเฟกต์มันดังไปนิดนึงเดี๋ยวไปเบาลงหน่อย <coughs> ใน stream นี่เสียงดังๆ นั่นแหละมี commu มี แชทมี Discord แต่ Discord ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่อันนี้ได้จั่วทุกวันนะวันละ10 ครั้งนะครับแล้วจั่วไปครับแล้วก็มีอันนี้แยกตัวนะเราจะจั่วไล่มาจากข้างล่างเลย ก็เดี๋ยวให้ลิงก์จอยไว้ใน description เหมือนเดิมนะครับ มีอะไรปรึกษากันได้ตลอด อันนี้เราใช้เวอร์ชัน Steam แล้วเนาะมันก็ เร็วอยู่นะ frame rate อย่างแจ่ม ตัวที่อยากให้มันออกของก็จะมีทิฟฟ่าแอริส เซฟิลอสแล้วก็ลูเซียนนี่แหละ อย่าแป๊กได้ไหมอ่ะ โอ้ไปอีกแล้วหนึ่ง <coughs> โอ้โหเศร้าแป๊บ อ๋อไม่ใช่ตั๋วม่วงไม่ได้การันตีม่วงเลย เป็นตั๋วแค่ ตั๋วการันตีรู้ ตัวละครเนาะมันก็จะออกมาเป็น ตั๋วมันจะเป็นสีม่วงหมดแต่ว่ามันจะ ไม่ได้การันตีสีม่วงผมก็ลืมไป นั่นแหละ แมทมา โอ้โห บอกว่าจั่วไปเถอะพวกมึง <laughs> ไปเลย <laughs> สักทีเถอะ <laughs> เออ <laughs> โอ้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  แมทนี่อยากได้ Killer Hornet ครับ นี่อะไรอ๋ออันนี้ออร์ดอกเลเว่นก็เป็นแบบน้ำแข็ง ก็โอเคมั้งแล้วก็อยากได้อันนี้เหมือนกันนะ ได้ของที่ใช้ซิงเลยโอเค ยอดเยี่ยม <laughs> <coughs> ถัดไปเป็นเกลนไปครับ <coughs> ก็ มาชุดนี้ผม skip เลยนะถือว่าได้ชัวร์ เพราะว่ามันเยอะนะตั๋ว แหม ของตัวที่อยากได้แล้วไม่ยอมออกนะ แต่ไม่เป็นไร สะสมไว้ทุกวันหนึ่งก็เก่งครับเพราะว่า ผมเล่นทุกตัวอยู่แล้วนะ อันที่ ไปขอโทษในนรกเถอะนี่ชื่ออาวุธ โอ้โห โอเคโอเค ไอ Apology in Hell ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มั้งแต่ว่า Piece of Cake นี่เหมือนจะดีอยู่ <laughs> เอาล่ะแล้วถัดไปนี่ เฮียเซฟิรอส <coughs> อันนี้อยากได้ของทอง พูดจริง <laughs> อันตัวที่อยากได้จะไม่ได้ครับรอบนี้ผมรู้สึกอย่างนั้น <coughs> ไม่ดีต้องได้ใช่ป่ะ <laughs> ไปเลย อึ๊บ ยา ได้เว้ย รอดแล้ว <laughs> มา <laughs> ขอสองได้ไหมไม่ได้ ขอดาบน้ำแข็งอยากได้ดาบน้ำแข็งมากเลย เฮ้ยอะไรอะเนมเลด <laughs> อุ้ยอันนี้เพิ่งเคยได้สีม่วง เศร้าเลย Zack มา เอาว่าตอนนี้ผมอยากได้ทุกตัวแล้วได้ก็ดี <coughs> มาเหอะ นี่ไงเล่า รอ <laughs> Zack นี่มี ของที่อยากได้เยอะ แต่อันที่ออกบ่อยรู้สึกจะเป็น Curved Sword มั้ง เฮ้ยโอ้โหโชคดีแล้ว อันนี้คือดาวที่8แล้วมั้ง ยอดเยี่ยมมาก โชคดีครับ ถัดไปเป็นเลสเทอร์ทีน <coughs> มา มาเลย เลสเทอร์ทินก็คือทุกตัวมีของที่อยากได้หมดอะ มันจะมีของที่แบบ <coughs> บวก potency ธาตุแล้วก็ บวกคู่กับ Attack หรือบวกคู่กับ HP อะไรเงี้ยมันก็จะแบบ อยากมี เลสนายวืดไปแล้วต่อไปแอลิสนายอยากวืดนะ <coughs> ไม่เป็นไร นี่เนี่ย บุคคลที่ไม่อยากวืดที่สุด เพราะว่าอยู่ในทุกปาร์ตี้ มาอย่าวืดของแอลิสได้เปล่า ได้ <laughs> ไปเขา เอาคาถามา เอื้อ เศร้าแป๊บ เรียบร้อย เอ๊ะสีม่วงเยอะอยู่ก็โอเคก็ได้วะ ได้อันนี้ แล้วก็อันนี้แล้วก็ Fairy Tail โอเค แง่ ทิฟ้าขอมอเตอร์ <coughs> อยากได้แค่มอเตอร์ไดฟ์เลยตอนนี้สำหรับทิฟ้าของแหลม <laughs> นั่นแหละตัวที่อยากได้จะไม่ได้ใช่ไหม ทำไมกันเล่า อย่าแกล้งดิ แต่โชคดีที่สุดแล้วที่ได้ของ ได้ดาบน้ำ Zack <laughs> ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ แกงปะเนี่ย <laughs> แกงแน่งานนี้ ได้เล็ดไป <laughs> ไปครับ <laughs> นั่นแหละมา โอ้ my god นี่ไงเล่า อยากได้Heavy Hauser นะ เฮ้ยนี่อันนี้ก็ดีอยู่อันนี้ใกล้แล้ว เอ้ยอย่าปืนไฟโอเค โอเคเป็นสองอันที่ดีครับ เป็นสองอันที่ดี เอาละ <coughs> คลาว <laughs> นี่อ้าวไม่หล่อไม่แต่งหล่อมาเลยแล้ว <coughs> ทำไมไอรอนไจแอนถึงมาแจกของ มีแต่คนสงสัยนะว่าแบบว่าทำไมกาชาเกมนี้มันต้องเป็นแบบว่า ไอ้สู้กับไอรอนไจแอนด้วยวะอย่างเงี้ยประหลาดนะ <laughs> ก็คือตัวหลักไม่ได้เลย ทั้งสี่ตัว <laughs> เศร้าเนาะ เอาล่ะอันนี้เป็นตัวรวมเป็นใบรวมก็ขอให้ได้ ของตัวที่ ไม่ได้ขึ้นมา เอาละครับ VPN ผมไปซะแล้วหรือเปล่า <laughs> นั่นว่าแล้ว <laughs> อ่ะ รอก่อนนะ <laughs> เศร้าจัง นี่ คือ VPN มันชอบหลุดครับ แล้วมันก็ชอบแบบ เข้าไม่ได้ ถ้าใน <coughs> นี่นะ ในคอมนะ มันเป็นบ่อย อ่ะ โอเค กลับมาแล้ว รอโหลดใหม่ <laughs> อย่าแกล้งดิ ต่อไป ไปจบกาชา <laughs> เอาแยะ เข้าไม่ได้แยะ <coughs> เอาเข้าไป เหมือนเข้าก่อนเลย เข้าก่อนก็เป็นเหมือนกันเนาะแต่ว่า ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เหมือนมันจะเข้าไม่ได้แป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวก็กลับมาเข้าได้เหมือนเดิมอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าจะรอดไหมรอบนี้ แบบในมือถือก็เข้าได้ปกตินะอะไรเงี้ย เนี่ยเห็นไหม เศร้าแป๊บ เดี๋ยวลองออก VPN แล้วเข้าใหม่ แป๊บหนึ่ง <laughs> อาจจะต้อง ปิด ตัว evercrisis ใหม่ด้วย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวออกเกม evercrisis แล้วเข้าใหม่ก่อน <laughs> ฮึบ ดูที่ว่าจะรอดไหม <laughs> Connect เข้านี่อึ๊บ <laughs> แต่เหลือแค่10ตัวอ่ะโอเค โอเค เหมือนว่าจะไม่รอด น่าจะเป็นไปพักหนึ่งอะครับ ก็ ไม่เป็นไรก็เราก็จบคลิปเท่านี้ก็ได้ที่110จั่วแล้วเดี๋ยวอีก50จั่วผมเอาไปแยกอยู่ข้างนอกแล้วกันถ้าอยากดูก็ดูแต่ว่าจะไม่มีเสียงพูดเท่านั้นเอง โอเค เท่านี้ก็ได้ครับ เจอกันครับ อย่างน้อยก็ได้ของที่อยากได้มาหลายชิ้นอยู่ครับ เข้าไม่ได้จริงนะ <laughs> ไม่ได้ ไม่รอด โอเค ค่อยลองใหม่วันหลัง เจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย